เป็นอย่างที่ผมพูดไว้ไม่มีผิดครับ หลังจากที่ผมลงคลิปเรื่องปราสาทตาควายนะครับ ที่ว่าทหารไทยยิงถล่มไอ้ปราสาทตาควายนะครับ ที่ผมพูดในคลิปว่าไอ้เขมรมึงอย่าเอาเรื่องนี้ไปอ้างว่าไทยยิงถล่มทำลายโบราณสถาน สุดท้ายแล้วมันก็เอาไปเป็นข้ออ้างจริงๆครับท่านผู้ชมนี่ครับ ไอ้เขมร ก็มึงใช้ปราสาทตาควายเป็นบังเกอร์ ซึ่งคนดีๆทั่วไปเขาไม่ทำกัน แต่พวกมึงอ่ะมันเลวไงถึงทำได้แบบเนี้ย เราไปพูดภาษาคนให้มึงออกมึงก็ไม่ออก มึงไม่ฟัง เพราะมึงไม่ใช่คนไงมึงฟังภาษาคนไม่รู้เรื่อง คนไทยเลยต้องใช้ปืนใช้ระเบิดในการขับไล่พวกมึง ปราสาทตาควายอ่ะเดิมอ่ะมันก็เป็นซากหินปลักหักพังอยู่แล้วที่มันเป็นองค์สวยงามขึ้นมาได้ ก็เพราะกรมศิลปากรของประเทศไทยบูรณะซ่อมแซมขึ้นมาดังนั้นน่ะมันจะพังอีกครั้ง จะเป็นอะไรไป เออของของกูของของประเทศไทยพังก็เรื่องของกู